หมูบินครับติดเกี่ยวครับ ดูลูกปั่นครับ ดูครับ ดู ชัดๆครับ หมูบินโอ้โห นาวังครับจังหวัดชลบุรีครับ เปิดเข่าได้ครับนี่แหละครับเขาบอกว่าเก่งสุดครับ
นี่แหละครับเขาบอกว่าเก่งสุดครับ
โอ้เสิร์ฟท็อปอย่างนี้ไม่ได้กินแน่นอนครับดูครับลูกเหยียบ
กินแน่นอนครับดูครับลูกเหยียบ
ห้าต่อหกบาน
ห้าต่อหก
ไป โอ้จับล้นมาครับนี่แหละครับปัญหาครับเจอลูกปั่นครับ นี่ครับจาก ปะทะกับของนอกครับต้อง รับลูกปั่นให้ได้ครับโอ้โหหมูบินลูกนี้เตะฉีกได้ดีครับ หมูบินครับติดเกี่ยวครับ ดูลูกเหยียบครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับแอดมินเพิ่งมาถึงครับมาดูลูกปั่นครับ ดูครับดูชัดๆครับ หมูบินโอ้โห วันนี้เราอยู่กันที่ สนาม เอ่อ โรงเรียนบ้านนาวังครับจังหวัดชลบุรีครับ เปิดเข่าได้ครับนี่แหละครับเขาบอกว่าเก่งสุดครับ นี่เลยครับพม่าคนนี้ครับกางเกงสีน้ำเงินเบอร์สิบเนี่ยครับ เขาบอกว่าเก่งสุดครับ มาดูลูกปั่นครับ ดูครับ อือหือออกไปนิดเดียวครับ ข้างสนามก็มี กองเชียร์ พอสมควรครับ โอ้เสิร์ฟท็อปอย่างนี้ไม่ได้กินแน่นอนครับดูครับลูกเหยียบ ตอนนี้อีกสิบนาทีเที่ยงครับ กำลังแดดเลยครับ มาดูลูกปั่น ปั่นไป โอ้พลิกเน็ตครับจับล้นมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ แต้มเท่าไหร่แล้วกันครับ ห้าต่อหก เออคือมาตอบเป็นภาษาอีสาน ห้าต่อหกบานไป โอ้จับล้นมาครับนี่แหละครับปัญหาครับเจอลูกปั่นครับ เออเดี๋ยวมาดูวงเสิร์ฟชัดๆครับ ดูครับลูกเสิร์ฟปั่นครับ นี่ครับจากปะทะกับของนอกครับต้อง รับลูกปั่นให้ได้ครับโอ้โหหมูบินลูกนี้เตะฉีกได้ดีครับ เออเดี๋ยวขอไปเบิ่งในช่องตะกร้อเขาเซนเดอร์ เปิดหัวลูกแรกอย่างนี้จะเหลือเลยครับเอาติดส้น โอ้อย่างนี้ขมปีดีครับ อืม เอ้ยยิเลตรงยาตรงยา ฝั่งคนไทยตรงยา ตายาตายา เนี่ยครับ กางเกงสีน้ำเงินเบอร์สิบนี้ เอ่อสายรายงานมาว่าเล่นเก่งสุดนะครับ สวัสดีครับ มาดูจะปั่นท่าไหนครับยืนท่านี้ครับ มีปั่นอีกแบบด้วยครับจับลูกแรกมีเซครับ หมูบินเตะของได้ดีครับ ถือว่าลูกปั่นนี้ พอๆกับเจ้าพอๆกับเจ้าโนพม่าเลยนะครับ โจราชวิถีเสิร์ฟ ยังอยู่ล้นมาโอ้อย่างนี้ขมปีหรือเปล่าขมปีครับ นี่ยังอีกอะ ว่าขมปีก็ไปอีกอะ ขมปีไม่ได้มันเดี๋ยวโดนปิดเดี๋ยวเพจโดนปิดไม่ได้ เอาเปลี่ยน เปลี่ยนแดนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายฝั่งพม่านะครับจะได้เห็นลูกปั่นกันชัดๆครับ เพื่อท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะเลียนแบบนะครับ แอดมินยอมเดินตากแดดครับโอ้โหแดด แดดแรงมากครับตอนเที่ยงครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าป่าเข้าดงก็ต้องตามมาถ่ายครับไม่ได้ครับ ฝั่งคนไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาโอ้โหลูกยิงนี่สวยงามครับ เน็ตก็ไม่สูงนะครับเน็ตถือว่าเป็นระดับของคนไทยนะครับเจ้าโจเสิร์ฟพลิกเน็ตอีกแล้วครับยังเปิดได้ครับ ลากไปกระทืบแน่นอนครับ เออฟังฟังนี่ซื้อไว้ยังเนี่ยประมาณคนนี่ซื้อไว้ยังหูจักบ่ครับ
ไม่ครับจำชื่อไม่ได้ไม่ค่อยได้ถามชื่อกันแล้ว
อ๋อจำชื่อไม่ได้ดูครับมาดูลูกเสือปั่น ปั่นท่าไหนอีก ชิมเปิดล้น โอ้อย่างนี้ขมปีดิครับ
แต่ถ้าถ้าเป็นพวกที่นั่งนั้นก็พอรู้ชื่ออยู่ครับ
อ๋อ อ๋อนี่เดินสายมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเห็นวงเสือปั่นไม่ชัดครับเดี๋ยวหามุมเสือดูวงเสือปั่นกันครับ ดูครับ โจยกค่อนข้างห่างโอ้โหเจ้าทีมยังเตะได้ดีครับ เก้าต่อเจ็ดครับโจโจ้เสิร์ฟ เปิดลูกเดียวครับ ตั้งไปทันหรือเปล่าโอ้โหอย่างเวอร์ได้ทันครับ ดูจังหวะปั่นครับ ปั่นไป โอ้ยลูกข้ามหัวลงครับ ลงในเส้นเลยครับเจ้าทีมเช็คออกพลาดครับ ไอ้นี่ข้างในเตะเท่าไหร่เตะกี่บาท ข้างละพันเหรอ อ๋อ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สองพัน บาทครับ แปดต่อเก้าครับคู่ขี้สูสีกันอยู่ครับ ทีมเปิดมีเซนิดนึงครับเจ้าโจยังยกได้ อืมยังเตะได้ดีครับ เก้าต่อแปดครับ ดูครับกรรมการครับเอาใบไม้เอาใบไม้มาบังแล้วครับกรรมการร้อนครับ โอ้จะบังอยู่ไหมครับ <laughs> ดูกรรมการครับเอาใบไม้มาบังล่มครับ <laughs> แปดต่อเก้าครับ มาดูลูกเสือปั่นต่อโจ้เปิด มีเซครับ อ้วนต้องลากเอง <laughs> แอดมินยังสนใจอยู่ที่กรรมการครับดูครับ อ๋อบอกให้ถอยหลังนิดนึงครับเดี๋ยวกลัวคนไทยเดินเยอะครับ เสิร์ฟมายังเปิดไว้ได้ครับ ลากอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ
ให้กูแล้วก็ชาติโกโกเลทีน โอ้ยแล้วก็มาที่คลิน
แปดต่อเก้าครับมาดูลูกเสือปั่นครับ อือจังหวะสะบัดขา ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับไม่ได้ถือขากล้องมาครับเพราะว่าถ้าถือขากล้องมาจะดูว่าตั้งใจถ่ายเกินไปครับ ลูกนี้โจโจเสิร์ฟหลังเท้าออกครับ เอาเขาเดินมาฝั่งนี้ก็เดินหนีแอดมินอีกครับ ปั่นไปไม่ข้ามครับ แปดเก้าต่อแปดใช่ไหม เก้าต่อแปดครับ แข่งขันกันที่สิบห้าแต้มไม่มีดิวนะครับ โจโจเสิร์ฟ เสิร์ฟแค่ข้ามครับ เสิร์ฟแค่ข้ามไม่ได้กินแน่นอนครับ
ကောင်းတာပါ
ดูครับใส่รองเท้าข้างเดียวนะครับเป็นนักกีฬาที่ ไม่เปลืองรองเท้าครับ แปดต่อเก้าครับยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ เจ้าทีมเปิดได้ครับ ยกมาหมูอ้วนโอ้โหเตะดีครับ เก้าต่อแปดครับ เอาเลยครับ เล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อน ฝั่งด้านคนไทยได้มาอีกหนึ่งแต้มครับหนีไปเป็นสิบต่อแปดครับ เออเขาพูดอะไรกันผมก็ฟังไม่เข้าใจนะครับ สิบต่อแปดครับ โจเสิร์ฟมาเปิดอย่างนี้ ขมปีสิครับอุ้ยโจโจเกี่ยวหลังเท้าได้ครับ โอ้โหเกี่ยวได้ยังไงครับลูกนี้ครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ อ๋อเห็นพม่าบอกว่าปูเดปูเดครับแสดงว่าร้อนครับ สิบเอ็ดต่อแปด โจเสิร์ฟ เปิดมีเซครับ ยกค่อนข้างห่างโอ้ปาดออกไปเลยครับ เริ่มเครียดแล้วครับ สิบสองต่อแปดครับเหลืออีกสามแต้มเกมครับ คนไทยเสิร์ฟมาเสิร์ฟแค่ข้ามครับตั้งไปอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ แปดต่อสิบสองครับ โจเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังยกมาได้สวยครับ สิบสองต่อแปดครับโจโจเสิร์ฟครับ เปิดเข่าได้ครับตั้งเข่าไปอย่างนี้โอ้โหฝั่งหน้าเน็ตครับ แปดต่อสิบสองครับ พม่าเสิร์ฟครับ โจเปิดมีเซเจ้าทีมต้องลากเองครับ ลูกนี้เจ้าทีมเตะไม่ข้ามครับเตะลงฝั่งตัวเองครับ เตะลงฝั่งตัวเองใช่ไหมเมื่อกี้ เก้าต่อสิบสองครับ ลูกเสิร์ฟปั่น ใครรู้ก็แปลให้หน่อยนะครับเขาพูดอะไรกันครับ สิบสองต่อเก้าครับ เปิดสวยตั้งสวย ลูกนี้ลงครับ ประมาทไม่ได้นะครับถ้ายังรับลูกเสิร์ฟปั่นของทางด้านพม่ายังไม่นิ่งแบบนี้ครับ มีโอกาสเป็นแต้มได้เหมือนกันครับ นี่ครับถ้าเปิดได้สวยก็ได้เตะแล้วครับ อยู่ที่การเปิดลูกแรกแล้วครับว่าเปิดได้สวยหรือเปล่าครับ เอา โอ้เมื่อสักครู่ลงค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เห็นว่าลงเยอะนะครับ โอเคจำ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  จำก็ได้จำจำจำเอาใหม่
โอ้มันหลับแล้วนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออขอ challenge ได้ไหมครับ จำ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 เอาใหม่ครับลูกเมื่อสักครู่เอาใหม่นะครับ นี่ครับสปิริตนักกีฬาครับเอาใหม่ครับลูกคาบเกี่ยวก็เอาใหม่ได้ครับ ลูกหนีออกครับ เออเตะเบาๆหน่อยดิกรรมการมองไม่ทัน สิบสองต่อเก้าครับ ฝั่งคนไทยเสิร์ฟครับ เปิดเข่าได้สวยเหยียบเองเอ้าไม่ข้ามครับ จริงๆปล่อยให้กางเกงน้ำเงินค่านี้ก็น่าไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ จังหวะเจ้าตัวจะลากเล่นเองครับ หนีขึ้นไปเป็นสิบสามต่อเก้าครับเหลือสองแต้มเกมครับ โจลาวิถีเสิร์ฟ โจเสิร์ฟมาพลิกเน็ต เออเสิร์ฟช้าๆอย่างนี้ดิกรรมการจะได้เห็น <laughs> เก้าต่อสิบสามครับ ปั่นไปไปมีปั่นหยอดด้วยครับ สิบสามต่อเก้าครับ ฝั่งด้านคนไทยเสิร์ฟครับ โอ้ลูกลงเยอะครับ จังหวะเสิร์ฟเข้าช่องกลางได้ดีครับไม่มีใครรับครับ เหลือแต้มเดียวเกมแล้วครับ สิบสี่ต่อเก้าครับ โอ้ลูกนี้โจโจจะหยอดครับลูกออกไปเยอะครับ เก้าต่อสิบสี่ ฝั่งทางด้านพม่าเสิร์ฟครับ ล้วงนิ้วล้วงเข้าไปในลูกครับ สังเกตดูดีๆครับจังหวะจะเสิร์ฟนี้นิ้วล้วงเข้าไปในลูกประมาณสามลูกครับ เอาเปลี่ยนเป็นเจ้าทีมมาเสิร์ฟบ้างครับ สิบสี่ต่อเก้าครับ โอ้อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ระเบิดดีครับ จบเกมครับสรุปผลการแข่งขันครับฝั่งทางด้านคนไทยเอาชนะพม่าไปได้ด้วยสกอร์สิบห้าต่อเก้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังหาเหลี่ยมอื่นกันต่อครับ ยังไม่ยอมกันง่ายๆครับ